สวัสดีค่ะ กิฟนะคะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันนะคะ ประสบการณ์การทานมากิพลัสนะคะ เป็นน้ำผลไม้นะคะ สิบสอง ชนิดจาก เก้า ประเทศทั่วโลกของบริษัท Unilever นะคะ ซึ่งตัวนี้จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายเรา เท้าความไปก่อนนะคะ ก็คือตั้งแต่เด็กเนี่ย กิฟจะเป็นภูมิแพ้ แล้วก็จะเป็นหวัดบ่อยมากๆเลยค่ะ ต้องไปโรงพยาบาลบ่อยมากๆนะคะ พอโตขึ้นกิฟเป็นพยาบาลใช่ไหมคะ ก็ต้องขึ้นเวรเช้าบ่ายดึกพักผ่อนไม่เพียงพอก็จะเป็นหวัดบ่อยมากๆ ต้องใช้สวัสดิการบ่อยมากๆ ก็คือจะไปพบคุณหมออะค่ะ แผนกหูคอจมูกแทบทุกเดือนเลยค่ะ ก็จะได้ยากลับมาทานทุกเดือน แล้วก็กิ๊บเป็นสาวเหนือก็จริงนะคะ แต่ว่าเวลาอากาศเย็นๆเนี่ย หรือว่าอยู่ในห้องแอร์ค่ะ กิ๊บจะมีลมพิษขึ้นตามตัว บางทีก็ขึ้นตามแขนตามขา บางทีก็ขึ้นหน้าขึ้นปากด้วยนะคะ แต่ว่าหลังจากที่กิ๊บอะค่ะ ได้มาเจอน้ำผลไม้ มากิพลัสตัวนี้เป็นไงคะ สวยไหม กิ๊บก็ทานต่อเนื่องไปเลยค่ะ กิ๊บไม่รู้เลยค่ะว่าภูมิแพ้กิ๊บหายไปตอนไหน ลมพิษหายไปตอนไหน ตอนนี้ก็ทานมาหกปีแล้วค่ะ ก็คือกิ๊บหายจากลมพิษ หายจากภูมิแพ้มาเลย ถือว่าเป็นคนที่แข็งแรงขึ้นมากๆเลยนะคะ แถมรสชาติเจ้าตัวนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวกิ๊บจะเทให้ดูนะคะ อันนี้แช่มาจากตู้เย็นเลยเห็นไหมคะ โอ้โห เย็นเลยเนี่ย อ่า เดี๋ยวกิ๊บจะทานนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปนอนแหละ อร่อยสดชื่นมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ คนไหนที่เป็นภูมิแพ้นะคะ หรือว่าลมพิษนะคะ กิ๊บแนะนำให้ลองทานตัวมากิพลัสดูค่ะ ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ บ๊ายบาย